ในงานของค่ำคืนนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ หัวข้อวันนี้เนี่ยอยากจะให้ พี่น้องได้ ตั้งใจฟัง เพราะ เป็นหัวข้อ ที่ถือว่า เป็นสำนวนหรือเป็นการตั้งหัวข้อที่ มันมี ส่วนที่เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เป็น หลักการ หรือสิ่งที่เป็น หลักความเชื่อ นะครับซึ่งในประโยคคล้ายๆอย่างนี้เนี่ย ในหลักการของศาสนาได้ ได้ให้เราเห็น ในประเด็นทางวิชาการ ซึ่งผมจะค่อยๆไล่เรียงให้กับพี่น้องได้รับฟัง หัวข้อเป็นอย่างนี้ครับ รู้งี้ทำตั้งนานแล้วเนี่ย ท่านทราบไหมว่า หัวข้อในทำนองอย่างเนี้ย มีถูกระบุ ไว้ในหะดีษบทหนึ่งซึ่งผมจะเอาหะดีษบทนั้นเนี่ย มาอธิบายในช่วงหลัง แต่อยากจะชวนท่านคิดอย่างนี้ ว่า ท่านคิดว่า คำพูดลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ พูดได้หรือไม่ อ่า เช่น เหมือนคำพูดที่แบบว่า ฉัน ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ย ไม่ทำอย่างนี้แล้ว หรือถ้ารู้แบบนี้ฉันน่าจะทำแบบนี้ สำนวนแบบนี้ ถ้ามองในแง่ของหลักการศาสนา ผมว่าคนที่กำหนดหัวข้อนี้มาเนี่ย ไม่รู้ว่า เขากับผมเนี่ยคิดตรงกันหรือเปล่าว่าต้องการที่จะให้อธิบาย หรือพูดว่าคำพูดลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันมีคำพูดที่ติดปากหรือเป็นความเชื่อที่ติดตัวพี่น้องมุสลิมมาช้านานแล้วนะ เคยไหม สมมุติว่าเราทำอะไรไปอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็บอกว่า รู้งี้เนี่ยไม่น่าทำเลย หรือ เราไม่ได้ทำสิ่งหนึ่งเราบอกว่า ถ้าหากฉันทำอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ คำพูดแบบนี้ มีมากเหลือเกิน ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าตกลง มุสลิมเราเนี่ยพูดคำพูดลักษณะอย่างนี้ได้หรือไม่ ได้หรือไม่ มีทั้งหมด ในคำพูดลักษณะอย่างนี้พี่น้องมีทั้งหมด สามฮุกกลมเกี่ยวข้องกัน สามฮุกกลมเลยเกี่ยวข้องกัน อันนี้เป็นเป็นวิชาการเลยนะ พี่น้องจะได้เอาไปเป็นเมน เอาไปเป็นหลักในการ ใช้ เพื่อจะได้ ไม่ไปเข้าข่าย ว่า ทำแล้วไม่อนุญาต ฮุกกลมที่หนึ่งคือ อนุญาตให้กล่าว ฮุกกลมที่หนึ่งคือ อนุญาตให้กล่าว โดยมีเงื่อนไข ว่าจะต้องเป็นการกล่าวเพื่อบอกเรื่องราว ภาษาวิชาการเขาเรียกว่ามุญัรรดุลคบัร มุญัรรดุลคบัรแปลว่า บอก ต้องการจะสื่อให้รู้เรื่อง ที่อยากจะทำ ยกตัวอย่าง หากเราบอกว่า หากฉันรู้ว่าท่านป่วย ฉันจะไปเยี่ยม หรือหากฉันรู้ว่าท่านมาแล้วฉันจะไปหา ประโยคอย่างนี้ไม่ผิด มันจะคล้ายๆกับ รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว มันเป็นมุญัรรดุลคบัร แปลว่า ต้องการจะบอกให้รู้เรื่องราว ว่าเราอยากจะทำอะไร ในทางฮุกกลมเนี่ยคำพูดลักษณะอย่างนี้เป็นที่อนุญาต เป็นที่อนุญาต ต่อมา คำพูดลักษณะเดียวกัน แต่ อยู่กับสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังว่าพูดไปแล้วต้องการอะไร อันนี้ อยู่ในสองฮุกกลม ฮุกกลมที่หนึ่งก็คือ ไม่อนุญาต เขาเรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับตะมันนี ในคนที่เรียนภาษาอาหรับจะรู้ ตะมันนีเนี่ยแปลว่าการคาดหวัง ความต้องการ นะ ความหวังที่อยากจะเป็น เช่น เราบอกว่า ฟาเรา อินนะ ลี มิสละมาลิฟูลานิน ละอามิลตุ มิสละ อามาลิฟูลาน อันนี้ประโยคภาษาอาหรับนะ สมมติว่าเราเห็นคนคนหนึ่ง เขาร่ำรวย มีสตังค์เยอะ แล้วเขาก็บริจาค ทำความดีทุกช่องทางเลย อัลลอฮ์ให้ริสกีเขาเยอะแล้วเขาก็บริจาคให้มัสยิดให้โรงเรียนทำซอดากอฮ์ให้คนยากไร้ให้เด็กกำพร้า เราก็บอกว่า เลาอันนาลี มาละ ฟูลานิน หรือมิสละมาลิฟูลานิน หากว่าฉันมีทรัพย์เหมือนนายคนเนี้ย ละอามิลตุมิสละอามาลิฟูลาน ฉันก็อยากจะปฏิบัติเยี่ยงที่เขาปฏิบัติ แปลว่าถ้าอัลลอฮ์ให้ริสกีฉันมากเนี่ยเหมือนกับที่ให้กับนายคนเนี้ย ฉันจะ ทำเหมือนกับที่เขาทำ อันนี้ได้บุญ อันนี้ไปตรงกับหะดีษบทหนึ่งที่นบีบอกว่าฮุมา ฟิลค็อยริสวะ ฮุมา ฟิลญะซา สวะเขาทั้งสองในแง่ของรางวัลในการตอบแทนเท่ากัน ไอ้คนที่มีริสกีแล้ว แล้วก็ทำแล้วได้ผลบุญแต่คนที่ยังไม่มีโอกาสแล้วอยากจะทำนบีบอกว่าทั้งสองคนนี้ได้รางวัลเหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าเท่ากันนะ บอกว่าเหมือนกันเพราะคนที่ตั้งใจในการทำความดีเนี่ยเขาก็ได้รับความดีส่วนคนที่ทำเนี่ยก็จะได้รับอะไรครับได้รับความดีเป็นทวีคูณแต่เขาอยู่ในหมวดที่ได้รับสิ่งที่เป็นคุณความดี ฮะ แต่ เราเห็นคนหนึ่ง ร่ำรวยมั่งคั่งมีริสกีเยอะ แต่เขาใช้เงินของเขา ไปในหนทางที่ฝ่าฝืนหรือผิดหลักการต่อศาสนา และเราเห็นเขามีความสุขเหลือเกิน ได้ริสกีต่ออัลลอฮ์แล้วเขาก็ใช้ชีวิตไป อย่าง ไม่เห็นคุณค่า จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีกับเขา กล่าวประโยคเดิมเลยครับ กล่าวประโยคเดิมเลยเรา อันนะลี มิสลามาลิฟูลานินละอามิลตุมิสลาอามาลิฟูลานหากอัลลอฮ์ให้ฉันมีริสกีเหมือนนายคนนี้แล้วก็นะฉันก็จะ เอาเงินไปทำเหมือนมันนั่นแหละ แต่ว่ามันไปทำเรื่องชั่วยังไงฉันก็อยากจะมีความสุขเหมือนมันเนี่ยแหละ ไอ้พูดอย่างนี้เนี่ยฮารอม ไม่อนุญาต เป็นคำพูดที่ผิด แล้วนบีก็บอกว่าฮูมาฟิลวิซริสวะ ไอ้คนสองคนนี้ในด้านความผิดได้เหมือนกันแปลว่า มีความผิดในแง่ไอ้คนแรกผิดในแง่ตั้งใจทำไอ้คนที่สองผิดในแง่ตั้งใจทำถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำก็ตาม เห็นไหม เวลาเรามาอธิบายเชิงวิชาการเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดของมัน แต่ ประโยคใกล้เคียงกันในข้อที่สามนี้ เป็นที่ต้องห้ามเลย เป็นที่ต้องห้ามเลย แปลว่ากล่าวด้วยความรู้สึกเสียใจ ว่าฉัน ฉันน่าจะทำอย่างนั้นฉันไม่น่าจะทำอย่างนี้รู้สึกเสียใจจากสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำหรือสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วบอกว่า หากว่ารู้อย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ดีกว่า ใช้คำว่าหากว่า หากว่ารู้อย่างนี้ฉันไม่ทำสิ่งนี้ดีกว่าเห็นไหม แต่เจตนาเนี่ยความรู้สึกคืออะไรแม่เสียใจที่ไม่ได้ทำมัน รู้ไหมว่าในสิ่งนี้เนี่ย มันผิดยังไงท่านทราบไหม เมนหลักมันอยู่ในหะดีษบทนี้ฮะ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้ครับ อัลมุมินุลกอวี ค็อยรุน วะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินัลมุมินิดดออีฟ วะฟีกุลลินค็อยรุน ดูสำนวนหะดีษนะนบีบอกว่า มุมินที่แข็งแกร่ง อัลมุมินอัลกอวี กอวีนี่แปลว่าแข็งแรง ค็อยรุนวะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินัลมุมินิดดออีฟ เป็นที่รักยิ่งและดีกว่ามุมินที่อ่อนแอ บางคนสงสัยเลยอาจารย์ ถ้าแปลว่าการแข็งแรงของร่างกายและการอ่อนแอของร่างกาย มันเป็นตัวชี้วัดว่าคนคนนั้นอัลลอฮ์รักมากกว่าหรือรักน้อยกว่าเนี่ย ปัญหาเกิดเลยนะ บางคนอัลลอฮ์ให้มาเนี่ย ป่วยออดออดแอดแอดร่างกายไม่แข็งแรงจะทำอะไรก็ไม่ได้จะก้าวทีจะลุกทีก็โอยโอย จะไปช่วยเหลือใครก็ไม่สามารถ แล้วแปลว่าเขาเป็นคนที่อัลลอฮ์ไม่รักเหรอถ้าอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้บกพร่องในเรื่องอิบาดะห์เลยถ้าแปลแค่นี้เนี่ยปัญหาเกิดเลย ฉะนั้นหะดีษบทนี้ ไม่ได้มุ่งไปที่ความอ่อนแอที่ร่างกาย แต่มุ่งไปที่ความอ่อนแอของอีมาน นั้นแปลให้สมบูรณ์ก็บอกต้องแปลอย่างนี้ มุมินที่มีอีมานที่แข็งแกร่ง จะเป็นที่รักยิ่ง และเขาอยู่ในความดีงามที่เขาจะได้รับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่ามุมินที่มีอีมานที่อ่อน ถ้าแปลอย่างนี้เนี่ยเราจะอ๋อเลยนะว่าโอ้ค่อยยังชั่วหน่อย เพราะบางคนเนี่ย มันเลือกเกิดไม่ได้บางคนเกิดมาก็ ร่างกายไม่แข็งแรงแต่อามัลอิบาดะห์แข็งเหลือเกิน ละหมาดตะฮัจญุดไม่ขาดถือศีลอด วันจันทร์วันพฤหัส ทำอามัลอิบาดะห์แกร่งกว่าคนแข็งแรงร่างกายแข็งแรงซะอีก ฉะนั้นการแข็งแรงของร่างกายมิใช่ สิ่งที่เป็นฐานหลักในการชี้วัดว่าเขาเป็นคนรักของอัลลอฮ์หรือเป็นคนที่อัลลอฮ์รักน้อยกว่าหรือมากกว่า แต่ถ้าเขามีอีหม่านที่แข็งแกร่ง เขาจะทำสิ่งที่จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ตาลา คนที่มีอีหม่านแข็งแกร่งนะไปดูเหอะละหมาดก็แข็ง ถือศีลอดก็แข็ง จ่ายซะกาตทำซอดาเกาะห์คนเหล่านี้ทำความดีอย่างขมักเขม้นหมดเพราะความดีเหล่านี้ มันเป็นผลที่เกิดขึ้นจากอีหม่านที่มีในหัวใจของเขาเอาถ้าเราสังเกตเถอะ คนที่ทำความดี ประหนึ่งว่าเขาเห็นนรกสวรรค์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสนใจในชีวิตในดุนยาว่ามันมีราคามากกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมให้ในอาคิเราะห์เลยนะท่านไปดูเถอะ บางคนบริจาคที่มูลค่าถ้าคิดเป็นเงินถ้าคิดเป็นเป็นอะไรฮะเป็นสิ่งที่จะได้รับประโยชน์ในดุนยาเนี่ยไม่กล้าบริจาคนะ มันกี่ล้านล่ะกี่สิบล้านล่ะ แต่ถ้าคิดถึงผลในอาคิเราะห์แล้วโอ้อันนี้จิบจอยมาก ที่เขาคิดอย่างนี้ได้เพราะอีหม่านที่แข็งแรงไง อัลมุมินุลกอวีจึงแปลว่ามุมินที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่ง ค็อยรุนวะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินัลมุมินิดดออีฟเขาเป็นที่รักและได้รับความดีมากกว่ามุมินที่มีอีหม่านที่อ่อน แต่ถึงกระนั้นก็ตามนบีก็บอกว่าวะฟีกุลลินค็อยรุน แต่ทั้งสองเนี่ยแหละ ยังอยู่ในความดีเหมือนกัน ทั้งสองคืออะไรทั้งคนที่มีอีหม่านอ่อนและอีหม่านแข็งเนี่ยเขายังอยู่ในหมวดของการเป็นผู้ที่ได้รับความดี พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยนบีพูดต่อ และนบีบอกกับเราตรงนี้พี่น้องใช้ไปเป็นมาตรฐานในชีวิตเลยนะ อิฮริสอะลามายัมฟะอุก อิฮริสอิจตะฮิด จงเพียรพยายาม มุมานะ ทุ่มเท สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเจ้า อิฮริสอะลามายัมฟะอุก จงทุ่มเทขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เป็นความดีสำหรับท่าน มายัมฟะคือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับท่าน ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลกดุนยาหรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์ อิฮริสอะลามายัมฟะอุก จงมุ่งมั่นพยายามบากบั่นวิริยะอุตสาหะในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเจ้า ดูคำสอนนบีนะ เวลาทุ่มเทแล้วอันนี้อยู่ในหมวดอัคอัคดุลอัสบาบแปลว่าทำในสิ่งที่เป็นซาบับอยากสอบได้ที่หนึ่งต้องดูหนังสือหนัก ต้องอดตาหลับขับตานอนต้องทุ่มเท อิฮริสอะลามายัมฟะอุก อยากจะเป็นคนรวยต้องขยันหาริสกีประกอบสัมมาอาชีพตื่นแต่เช้าเพื่อจะได้รับพรจากท่านนบีนบีขอดุอาให้กับคนตื่นเช้า คนอื่นเอาไปกินหมด บางทีแขกเราตื่นมานะคนอื่นมีกำไรเข้าบ้านแล้ว เรายังไม่เริ่มต้นเลย อิฮริสอะลามายัมฟะอุก จงขยันหมั่นเพียรทุ่มเทในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับท่าน อยากได้อะไรทุ่มเทในสิ่งนั้น แต่สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่มายัมฟะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นโทษต้องไม่เอา ผู้ศรัทธาต้องห่างจากสิ่งที่เป็นโทษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิริกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดเรื่องซ้ำเรื่องบาปต้องออกห่าง ทีนี้เราทำแล้วเนี่ยอย่าลืมข้อสองนะ วัสตะอินบิลลาห์ ข้อที่สอง จงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ จงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ วัสตะอินบิลลาห์ อย่าขอความช่วยเหลือจากใคร เราทำความดีพยายาม อยากได้ริสกีมากตื่นแต่เช้าขยันหมั่นเพียร แล้วเราก็วิริยะอุตสาหะทำมาหากิน ไม่เกียจค้าน แต่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยนั้นอย่างเดียววัสตะอินบิลลาห์ จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยเมื่อทุ่มเทในการทำแล้วจะต้องขอความช่วยเหลือในผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้น อย่าขอความช่วยเหลือจากใครทั้งสิ้น ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนบีจะเป็นโตวะลีเป็นใครก็ตามช่วยเหลือเราไม่ได้ คนที่ช่วยเหลือเราได้คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกกับท่านหน่อยว่า ไอ้คำบทกลอะไรบางอย่าง ที่มันจะเป็นสิ่งที่เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยต้องระมัดระวัง อย่างเช่นประโยคที่บอกว่ายามะดัดยารอซูลัลลอฮ์เนี่ย เป็นการขอความช่วยเหลือจากรอซูลซึ่งแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตด้วยหลักการการขอต่อคนตายเป็นสิ่งที่เป็นเป็นชิริกใหญ่เนี่ยต้องออกห่าง รู้เท่าไม่ถึงการไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ต้องไม่ทำนะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพราะมันจะทำลายอีหม่านของเรา ต้องปฏิเสธสิ่งนี้ทันทีเลย วัสตะอินบิลลาห์ ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ แล้วนบีบอกอิฮริสอาลามายันฟะอุกวัสตะอินบิลลาห์วะลาตะยิซข้อที่สาม อย่าเกียจค้าน อัลลอฮ์ดูนบีบอกสิ อย่าเกียจค้าน อยากคนอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่าเกียจค้าน จงพยายามจงทุ่มเทจงขยันหมั่นเพียรแล้วก็อย่าเกียจค้าน อย่าเป็นคนเกียจค้าน ลาตะยิส ทีนี้ทำสามอย่างแล้วเข้าเรื่องละ หนึ่ง ขยัน สองขอการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ สามไม่เกียจค้าน แต่ก็ยังไม่สำเร็จนบีบอก ฟะอินอาซาบะกะชัยอุน ทำสามอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ฟะลาตะกุล อย่าได้กล่าวประโยคนี้นะ เราอันนีฟาอันตุ กานะกะซาวะกะซา เนี่ยนะเราอันนีฟาอันตุกานะกะซาวะกะซาแม่ หากว่าฉันทำอย่างนี้แล้วผลมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ หรือถ้าไม่ฉันไม่ทำแบบนี้แล้วผลมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ ไอ้คำว่าเราในภาษาอาหรับที่แปลว่าหากเนี่ยนบีบอกว่าอย่าพูดแบบนี้พยายามก็แล้วขอความช่วยเหลือก็แล้วเกียจค้านก็ไม่เกียจค้านแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าไปบอกว่าไอ้ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยบางคนเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ขายของไปหาสูตรมาไปดูสูตรมาเปิดแต่เช้า แหล่งที่ตั้งก็ดีขยันหมั่นเพียรแต่ขายแล้วยังไม่ได้กำไร มาบอกตัวเองว่าแม่ รู้งี้ ไปขายเพชรดีกว่า พูดด้วยความเสียใจว่ามันขาดทุนอยู่นั่นแหละ หรือ หากว่าฉันแบบทำแบบนี้มันน่าจะดีกว่า นบีบอกว่าอย่าพูดแบบนี้ เราอันนีฟะอันตูกานะกะซาวะกะดะ วะลากินกุลแต่จงกล่าวประโยคนี้ กอดารุลลอฮ์ วะมาชาอะฟะอัล คำนี้อ่านได้สองอย่าง คนที่เรียนภาษาอาหรับอ่านว่ากอดารุลลอฮ์แปลว่าฮาซากอดารุลลอฮ์ถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นแล้วบอกว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ หรือ กอดดารัลลอฮ์ แปลว่ากัดดารัลลอฮุฮาซาชัย อัลลอฮ์ได้กำหนดสิ่งนี้ให้กับเราแล้ว วะมาชาอะฟะอัล แปลว่าพระองค์ประสงค์สิ่งใดพระองค์ก็ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น แปลว่าเรายอมรับ ในการกำหนดของอัลลอฮ์ทำทุกอย่างไปแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ให้เราบอกว่ากอดารุลลอฮ์นี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเรา มาแก้ไขใหม่มาพยายามใหม่มาทุ่มเทใหม่อย่าพูดในลักษณะเสียอกเสียใจว่าแม่รู้อย่างนี้ไม่น่าทำเลย หมดทุนไปตั้งเยอะ หมดไปต้องเป็นแสนๆดูสิไม่ได้อะไรเลย เห็นไหม รู้อย่างนี้ไม่น่าจะทำเลยนะประโยคใกล้เคียงกันเลยไหม รู้งี้บางคนบอกโอ้โหขายก๋วยเตี๋ยว นะรู้งี้ทำมาต้องนานแล้วไอ้รู้หรือไม่รู้นะไม่รู้หรอกเราอะแต่สิ่งที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลานี่เราอัลฮัมดุลิลลาห์ บางทีการที่อัลลอฮ์ไม่ให้เราประสบความสำเร็จในบางในบางสิ่งบางประการมันมีฮิกมะห์ที่ใหญ่หลวงนะ พระองค์อาจจะ รอให้เราได้รับความสำเร็จที่ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไป สังเกตไหม นักธุรกิจที่ล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย ท่านไปดูสิกว่าที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จน่ะเขาล้มมากี่ครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกันหมดคือทุกครั้งที่ล้มเขาไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต เขาพร้อมจะลุกขึ้นยืนและต่อสู้ใหม่เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาจะประสบกับบททดสอบแค่ไหนก็ตามนั่นไม่ใช่ผู้ศรัทธานะ ที่สุดอัลลอฮ์ให้เขาเจอ ความสำเร็จ ไปดูบุคคลที่ เป็นเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของโลก ถ้าลองไปดูกว่าเขามาถึงจุดนี้เนี่ยเบื้องหลังเขาเป็นยังไง บางคนล้มลุกคลุกคลานมาแบบเหมือนแทบจะหมดอาลัยตายอยากแล้ว ไปอ่านประวัติเจ้าของ เค เอฟ ซี กันอะทำไมรูปมันถึงแก่ ไปดูสิหนุ่มๆอะพลาดในการทำธุรกิจมาเยอะขนาดไหนแต่ว่า มาเจอไอ้ไก่ทอดเนี่ยกลายเป็นว่าแล้วมาเจอตอนอายุเยอะแล้วด้วย ในที่สุดเขาประสบ ผลสำฤทธิ์ของเขาทั้งที่ไม่ได้มีอัลลอฮ์เลยแต่เพราะสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้เป็นความยุติธรรมมันยัดดะวะยัดใครพยายามก็ได้สิ่งนั้น ไอ้นี่พยายามแล้วอย่าเกียจค้านพยายามแล้วอย่านะครับอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจอย่าบอกตัวเองหมดอะไรตายอยากไม่ได้ ต้องสู้ต่อเพราะเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะกำหนดความสำเร็จเราอยู่ตรงไหนเราไม่รู้หรอก จึงบอกเวลาตายิส เสร็จแล้วนบีบอกว่าฟาอินนะเรา เพราะคำว่าเรา ที่แปลว่าหากเนี่ยถ้าเราพูดประตูนี้หรือพูดสิ่งนี้ไปเนี่ยมันอะไรรู้ไหมครับ มันตัฟตะฮูอามัลชัยฏอนมันเป็นการเปิดประตูให้ชัยฏอนนั้นเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา เวลาเราบอกว่า ฉันน่าจะทำอย่างนั้นฉันไม่น่าจะทำอย่างนี้ท่านลองสังเกตเถอะเบื้องลึกของความรู้สึกคือเสียใจ ท้อแท้หมดหวัง นั่นคือชัยฏอนแล้ว เพราะฟาอินนะเรา ตัฟตะฮูอามัลชัยฏอนเพราะเปิดคำว่าเราเมื่อไหร่เนี่ยชัยฏอนมันเข้ามาหาเราทันทีเลย ฉะนั้นอย่าพูดอย่างนี้ อย่าพูดอย่างนี้ ขอให้ ท่านได้ในเวลาที่ผมมีอยู่นะครับ อยากจะบอกกับท่านว่าไอ้ประโยคที่บอกว่า รู้งี้ทำตั้งนานแล้วเนี่ย ก็อยู่ในบริบทที่ เราต้องถามตัวเองว่าเราพูดสื่อสารในลักษณะไหน ถ้าเราสื่อสารเป็นคอบาริยะห์เป็นคำบอกเล่าเพื่อที่จะให้บอกโดยไม่เกี่ยวข้องกับอะไรครับเรื่องของความเสียอกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจอันนี้ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรถือว่าไม่มีความผิดอะไร แต่ส่วนใหญ่ของประโยคลักษณะอย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกคือเสียใจ หมดหวังท้อแท้ ถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายนะ ถ้าเป็นอย่างนี้อันตราย ก็เลยอยากจะเรียนกับพี่น้องว่า ช่วงเวลาสั้นๆอยากจะให้สิ่งที่เป็นความรู้กับท่าน และอยากจะเรียนกับท่านว่า ศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่วางอยู่บนรากฐานของ ความบริสุทธิ์ใจ และการปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอให้เราทุกคนยึดมั่นในสิ่งนี้ ชีวิตเราจะมีบารอกะห์ก็ต่อเมื่อเรายึดในคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล สิ่งที่เป็นปัจจัยอื่นเป็นองค์ประกอบ ซึ่งถ้าสอดคล้องกับหลักการเราจะได้รับความจำเริญและบารอกะห์จากอัลลอฮ์เพราะเจ้าของบารอกะห์คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าขอจากใคร อย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังให้เราตั้งใจทุ่มเทและก็มุ่งหวังต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพียงพระองค์เดียวที่สำคัญถ้าอยากจะให้ชีวิตเราให้กิจการงานของเรามีบารอกะห์ ออกห่างทุกอย่างที่เป็นมะซียะห์ ออกห่างทุกอย่างที่เป็นความชั่ว ออกห่างทุกอย่างที่เป็นการละเมิดฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และปรับตัวเองเข้าสู่หลักการของอัลลอฮ์เพราะเจ้าของความดีที่จะตอบแทนให้เราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราไปบอกว่าถ้ามีไอ้นั่นแล้วเราจะได้สิ่งนี้มีนี่จะได้สิ่งนี้ถ้าไม่มีนั่นแล้วเราจะไม่ได้โดยไม่สนใจคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่นั่งเสียใจในวันที่การเสียใจไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเราเลยผมคง ใช้เวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วก็อยากจะได้ฝากกับพี่น้องทุกท่านว่า ขอให้ท่านได้ใช้เวลาที่เหลือของชีวิตเป็นเวลาในการเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นอามานที่ซอและห์ใครก็ตามที่ทำอามานที่ซอและห์เขาจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์จะได้รับสิ่งที่เป็นคุณความดีที่อัลลอฮ์จะให้เกิดขึ้นกับเขาและถ้าเราต้องการให้ชีวิตเราและงานของเรามีความจำเริญและมีบารอกะห์จะต้องปรับทั้งชีวิตและงานของเราให้อยู่บนหลักการของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงและอินชาอัลลอฮ์เมื่อนั้นเราจะได้รับความเมตตาจากพระองค์และเราจะได้รับความจำเริญในสิ่งที่เราทำและในชีวิตของเราฝากกับท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์